สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับ quest พิเศษนั่นก็คือ quest มาแนะนำให้ วันนี้จะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการแข่งขัน Clash ที่เกิดขึ้นในเกม League of Legends นั่นเอง มันมีหลาย ๆ คนที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้จอดำยังไง วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าว ๆ ให้ละกันว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักระบบ Clash กันก่อน ว่าแต่ Clash คืออะไรกันแน่ และทำไมฉันต้องตื่นเต้นด้วยทำไมต้องตื่นเต้นด้วยนะคะ Clash เนี่ยคือทัวร์นาเมนต์รายเดือนนะ ที่คุณและผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมอีก 4 คนจะได้แข่งกับทีมอื่นๆ ที่ระดับความสามารถใกล้เคียงกัน โดยที่การแข่งขันเนี่ยมีขึ้นจะมีในวันเสาร์และหรือวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ และยิ่งคุณชนะเกมมากเท่าไหร่รางวัลของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกคนจะได้รับ ticket พื้นฐานนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครที่อยู่ในเกมแล้วเนี่ยก็จะมีไอ ticket พื้นฐานอันก็คืออันเนี้ยไอ ticket อันเนี้ยเราจะมีให้เขาจะมีให้มาตอนแรกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วตัว Clash เนี่ยจะต้องใช้เงินซื้อเอานะคะ เงินในเกมซื้อได้ เงินข้างนอกก็ซื้อได้เหมือนกัน ขอแค่คุณ login เข้าเกมในวันที่ 25 กุมภาพันธ์จนถึง 28 มีนานะคะ ticket นี้สามารถใช้กับทัวร์นาเมนต์ใดก็ได้ที่กำลังมาดังนั้นเตรียมทีมของคุณให้ครบ 5 คนไว้ได้แล้วตอนนี้นะคะ และเพื่อให้คุณได้มีเวลาพอที่จะปรึกษาหารือกับทีมงานเราจึงได้เตรียมพร้อมกำหนดการทัวร์นาเมนต์สำหรับ split แรกของปีไว้ให้แล้วก็คือ ถ้าเกิดใครได้มาดู stream แพทเนี่ยก็คือจะแข่งไปแล้วเคยแข่งไปแล้วกับพวกพี่กิฟพี่ไนท์ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะและเนื่องจากเราได้เปลี่ยนให้มี2 split ต่อปีต่อจากนี้เราจึงจะปล่อยกำหนดการแข่ง Clash ไปพร้อมกับการเริ่มต้น split ใหม่ตั้งแต่ต่อไปนี้ สัปดาห์แรกที่เราเล่นไปแล้ว ช่วงล็อกตัว 6 มีนาก็คือจะต้องตั้งทีมอะไรอย่างนี้นะคะ ตั้งทีม ซึ่งการตั้งทีมเนี่ยก็จะต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะแข่งได้เพราะว่าเขากัน smurf นั่นเองนะคะ พวกที่แบบว่าเนียนเอา ID เด็กน้อยมาตบเด็กอะไรอย่างนี้นะคะก็นี้จะมี 2 รอบมีสัปดาห์แรกก็คือ 6 มีนาผ่านไปแล้ว สัปดาห์ที่2 20 มีนา 20 มีนานี้นะคะ แล้วก็จะมีแข่งเนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นแจ้งอยู่ในเกมเหมือนกันรักแคสจะอยู่ตรงนี้นะคะทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือฟิวเกตค่ะวันที่ 3 วันที่ 4 จะเป็นวันที่ 25 กับวันที่ 26 นี้แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีทีมก็เตรียมหาทีมแล้วก็หาซ้อมทีมกันดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้มาลงทัวร์นาเมนต์นี้กันได้ แล้วตอนนี้นะคะเว็บ OPGG ก็ได้มาร่วมกับ Clash แล้ว ดีใจมาก <laughs> เขาบอกว่าก็ได้มาเข้าร่วมกันแล้วนะคะ เราได้ยินจากผู้เล่นมาว่าการหาสมาชิกร่วมทีมนั้นยากเหลือเกินนะคะ เขาบอกว่าทางเราเข้าใจถึงปัญหาและยินดีที่จะบอกว่าตอนนี้เว็บ OPGG ก็จะเข้ามาร่วม Clash แล้วนะคะ นี่สามารถใช้เว็บนี้ได้นะคะ Duo duo.opggll crash นะคะ อันนี้แพทไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าลองมาดูได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทีมนะคะที่เขากำลังหาว่าเขาอยากได้ใครบ้างแล้วก็อยากได้ rank อะไรนะคะ เห็นปะเขาก็ตั้งทีมขึ้นมาแล้วเขาก็จะหาว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยที่จะเข้าจะร่วมทีมไหนดีอะไรเงี้ยลองไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็ตำแหน่งที่ขาด3ตำแหน่งนะคะอันนี้ขาด3ตำแหน่งเหมือนกันก็ลองไปดูได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการชิมลางเป็นการให้แบบมีทัวร์นาเมนต์เข้ามาเล่นในระหว่างเดือน ระหว่างที่แบบรอคอยระหว่างรอรายการใหญ่ๆอะไรนี้นะคะ ก็มาวอร์มมือวอร์มซ้อมกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีคนที่สามารถมาเล่นในโหมดเนี้ยมาเล่นมาหาทีม แล้วก็มีทีมเยอะขึ้นนะพันว่าในอนาคตน่าจะมีรายการแข่งเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปแข่งระดับโลกเลย duo.opggll crash ก็อ่ะเดี๋ยวก๊อปลิงก์แล้วก็วางไว้ให้แล้วกันเผื่อว่าจะมีใครที่แบบว่าอยากจะไปตั้งทีมแล้วก็หาคนมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งคือจริงๆมันมีช่องทางแบบ Discord กลุ่ม Facebook อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันแต่อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ลองใช้แอปนี้ดู เพราะว่าแพทค่อนข้างที่จะเชียร์แอปนี้นะคะ OPGG นะคะเว็บนี้ แล้วก็วิธีการสร้างทีมนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีเลเวลของเรานะคะเลเวล30 ก่อนอย่างน้อยเลย แล้วก็เวล30 ไม่พอจะต้องเล่น rank อย่างน้อย 1 คิวเกมจัดอันดับ Summoner Rift นะคะ เพื่อให้แบบเหมือนเปิด rank ที่จะเข้าไปได้ แล้วก็เนี่ยมียืนยันลีกของคุณด้วย SMS นะคะ ฟีเจอร์ใหม่สำหรับ Clash โดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ละทีมจะมีกัปตันซึ่งเป็นคนรับผิดชอบในการเพิ่มหรือลบสมาชิก และสำหรับการตั้งทีม Clash กัปตันสามารถเริ่มชวนสมาชิกของตนได้ตั้งแต่วันจันทร์ก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ Clash นะคะ พวกเขาเนี่ยสามารถเลือกโลโก้ทีมได้ด้วยนะ ชื่อทีมตั้งได้โลโก้ทีมตั้งได้นะคะ แล้วก็แท็กเพื่อเป็นอัตลักษณ์ของทีม ทีมของคุณจะได้รับกำหนดระดับความสามารถตามระดับ I คือระดับที่สูงที่สุดนะคะ และ IV คือระดับที่ต่ำที่สุด ระดับเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอันดับของสมาชิกแต่ละคนในทีมนะคะ แต่ให้น้ำหนักต่อผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีม ระดับของคุณจะกำหนดว่าคุณจะต้องแข่งกับใคร เมื่อไหร่ที่คุณสามารถล็อกตัวสำหรับการแข่งนะคะ เป็น Clash Bucket วิธีการแข่งที่แพทไปลองแข่งมา มันจะเป็นสายชนะกับสายแพ้ ก็คือเราสามารถไป winner bucket กับ loser bucket ได้ ก็คือเหมือนในกลุ่มหนึ่งของเราจะมีประมาณ 8 ทีม แต่ถ้าเราชนะไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นที่ 1 แต่ถ้าเราแพ้เราก็ยังมีเหมือนมีรอบแก้ตัว แต่ว่าถ้าเราตกรอบไวเราก็จะไม่ได้ที่1อ่ะ เหมือนที่แพทแพ้ไปเกมแรกแล้วชนะมา 2 เกมก็ได้แค่ที่ 5 อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราร่วงเร็วก่อน เมื่อคุณร่วมสายการแข่งขันแล้วก็จะต้องแข่งกับทีมนั้นไปตลอดสายการแข่งขันก็คือแข่งประมาณ 3 แมตช์นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าได้อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็จะได้ของไปนะคะ เพื่อเป็นมาตรการต่อต้านการ smurf นะคะ คุณจะต้องป้อนหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ได้จริง เพราะว่ามันจะมี SMS ส่งมาให้จริงๆนะคะ สามารถลบหมายเลขออกจากบัญชีที่เราเชื่อมไว้ได้นะคะ ตลอดเวลาเลย แต่ว่าต้องมี cooldown 6 เดือนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มผูกเบอร์ ฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์ที่เป็นยืนยันเบอร์นะคะ มีไว้สำหรับ Clash เท่านั้นนะคะ และทีนี้เขาก็มีฟีเจอร์นะคะ การหาข้อมูลคู่แข่ง ก่อนที่เราจะเริ่มแข่งเนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามันมีบอกว่า คนที่เป็นคู่ต่อสู้เราเขาเล่นตัวอะไรบ้าง มาก่อนหน้านี้เขาถนัดตัวอะไรบ้าง mastery ของเขามีอะไรบ้าง เขาเล่นตำแหน่งไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูคร่าวๆ แล้วก็คิดวิเคราะห์อย่างว่องไวว่าเราจะแบนตัวอะไร เราไม่ชอบตัวอะไร เขาเก่งตัวไหน คนไหนเก่งที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลย มันจะขึ้นเป็น rank บอกเลยนะคะ ว่าแต่ละคน rank อะไรบ้าง เล่นตัวอะไรบ้าง เล่นมาเท่าไหร่ เล่นมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เกียมโดนแบนได้เลยนะคะ อะไรที่แบบเล่นเยอะๆ เห็นอัตราการชนะแล้วก็เห็น KDA ด้วยนะคะ ของแชมเปี้ยนที่เล่นมากที่สุดในเกมจัดอันดับของคู่ต่อสู้ของคุณก็คือถ้าเกิดเรากด rank เยอะเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราเล่นตัวอะไรบ้าง ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ง่ายขึ้นดีกว่า ง่ายขึ้นต่อการแบน draft แบนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอะเวลาถ้าเกิดใครที่เล่นทีมแข่งมาก่อนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าก่อนแข่งอะเราก็ต้องดูว่าคู่ต่อสู้เขาถนัดตัวไหนมากที่สุด และเขาเซียนตัวไหนเราก็จะไปแบนตัวเขา การเลือกแชมเปี้ยนก็เหมือนการเล่น rank นะคะ ก็คือจะมีแบน draft ปกติแบน3แบน3 pick 3แบนอีก 2 อะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนที่เล่น rank ทั่วไป Clash เนี่ยมีโหมด Sudden Death นะคะ เพื่อให้การแข่งขันมีระยะเวลาที่ไม่มากเกินไปนะคะ หลังจาก 60 นาที ป้อมปราการจะเปราะบางมากขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการดันป้อมนะคะ ภายใน 65 นาทีเนี่ยสิ่งก่อสร้างจะเริ่มทำลายตัวเองในอัตราที่คงที่อย่างเป็นลำดับป้อมปราการก่อนข้างนอกก่อน แล้วก็เป็น inhibitor นะคะ ป้อมปราการหน้า Nexus แล้วก็ Nexus ภายใน 70 นาทีเนี่ยทีม 1 จะชนะเกม สิ่งนี้เป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นได้ยากมาก และแต่เราจำเป็นต้องกำหนดระยะเวลาสูงที่สุดไว้สำหรับทุกการแข่งขันของ Clash นั่นเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบรอนานเกินไป แล้วก็ Clash นะคะ pause แล้วก็รีเมคเนี่ยถูกปิดในการใช้งาน Clash การแข่งขันนี้ไม่สามารถเกินระยะเวลาที่กำหนดได้ หรือทำการเล่นใหม่ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการยืดเยื้อของวันแข่งนะคะ รวมถึงอาจมีผู้ไม่หวังดีเจตนาใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ในทางที่ผิดเพื่อกลั่นแกล้งผู้เล่นทีมเดียวกันหรือก่อความวุ่นวายได้ระบบ pause กับรีเมคไม่มีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี ticket นะคะ ticket พื้นฐานหรือ ticket พรีเมียมนะคะ เพื่อเข้าร่วม Clash และ ticket พื้นฐานเนี่ยก็ทำให้คุณสามารถเข้าร่วมได้ถ้าคุณมีความมั่นใจ ticket พรีเมียมคือถ้ามั่นใจคือเราถ้าเกิดเรามั่นใจว่าทีมเรามาเราไม่แพ้แน่นอนเนี่ยเราสามารถใช้ ticket พรีเมียมเพื่อได้ของรางวัลที่มากยิ่งขึ้นได้ ซึ่ง ticket พรีเมียมเนี่ยมันก็อยู่ในร้านค้านะคะ ราคาประมาณ 975 RP นั่นเองนะคะ เมื่อ ticket พื้นฐานหรือ ticket พรีเมียมของคุณได้ถูกเลือกแล้ว รายการก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป แล้วก็นี่ก็คือรางวัลสำหรับทัวร์นาเมนต์นะคะ ใครที่เข้ามาร่วมเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยรางวัลใน Clash จะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบหลักนะคะ เป็นถ้วยรางวัล trophy แบบนี้นะคะ Victory Point เป็น VP เป็น Orb แล้วก็แคปซูลนะคะ การชนะสายการแข่งขันจะทำให้คุณได้รับถ้วยตามธีมต่างๆ ในการแข่งขันก็จะได้ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยรางวัลสูงสุดของคุณจะปรากฏที่ Nexus ในเกม Summoner Rift ทั้งหมด จะอยู่เป็น Summoner Rift ของเราทั้งหมดเป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ หลังจากทัวร์นาเมนต์ก็จะถึงเวลาคว้า ชัยเพื่อถ้วยรางวัลใหม่ นอกจากนี้ถ้วยรางวัลเนี่ยยังแสดงบนหน้าโปรไฟล์ของคุณด้วย อันนี้นะคะก็จะมี Victory Point แล้วก็ banner นะคะ ทุกครั้งที่คุณชนะจะได้รับ Victory Point 200 คะแนนนั่นเอง ซึ่งจะมีไว้ปลดล็อก banner banner เป็นประเภทของรางวัลที่จะโชว์อยู่ใน Summoner Rift แล้วก็โปรไฟล์ของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบแปะไว้อยู่ใน map VP ของคุณจะเพิ่มตามระดับทีมของคุณเล่น ถ้าได้ระดับที่สูงกว่าจะได้ VP สำหรับชัยชนะครั้งแรก แล้วประเภท ticket ที่คุณใช้เมื่อแข่งไปเรื่อยๆ VP ของคุณจะสะสมตลอดช่วง 2 สัปดาห์ Clash ยังสามารถปลดล็อก banner ไอคอนทีมด้วยก็ทุกคนนะคะผู้เล่นแต่ละคนที่ได้เข้าร่วม Clash ก็จะได้รับ Clash Orb หรือว่า Clash Capsule เมื่อคุณออกจากสายการแข่งขันก็หรือว่าไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะก็คือได้นั่นเองนะคะ การอัปเกรดสิ่งของในแคปซูลขึ้นอยู่กับประเภทของ ticket เหมือนกันก็คือของรางวัลที่ดีขึ้นก็คือพรีเมียมนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณควรทราบคือเซตรางวัลเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนแปลงประสบการณ์โดยรวมสำหรับ Clash ดังนั้นคุณสามารถเลือกวิธีเข้าร่วมได้ขึ้นอยู่กับคุณว่ามั่นใจมากแค่ไหนได้เลยนะคะ อันนี้ก็อันดับ 8 ก็จะได้ XP Boost 3 อัน แล้วก็มี 1 โลโก้อะไรอย่างงี้ ตอนนั้นแพทได้ที่ 5 ก็ได้ skin ward แล้วก็ไอคอนสุ่มแล้วก็โลโก้วันนั้นที่เปิดให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นแพทกดพรีเมียมไปเนี่ยแพทก็จะได้ ticket พื้นฐานมาใบหนึ่งแล้วก็ได้ 500 OE ชิ้นส่วนเกิน ชิ้นส่วนเกินว่ะ ชิ้นส่วน skin 750 ชิ้นส่วน skin 975 แล้วก็ชิ้นส่วน skin 1,350 แล้วก็โลโก้หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเงินเหลือๆนะคะ ก็เติมพรีเมียมมากด Clash ได้ นี่ก็คือวิธีทั้งหมดเป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Clash แล้วกัน
เพราะตัวแม่งแบบว่า Attack Range ก็ไกลกว่าชาวบ้านเขา625
เดี๋ยวโดน ulti ปะ
เมาใครมันจะแปลงร่างแฮะไม่มันแฟดนะมันแฟดนะ
เอ้โหล ใครแปด
เมาใครครับเมาใคร
เอาใคร
มันฝืนนะเนี่ย ได้ไหมเราได้หนึ่งแล้วอะอันมีโล่อีกอันมีฮิวอีกอันบ้างอันบ้างอันบ้าง อยู่นิ่งๆเลยได้อยู่ อันมีโล่อยู่อันมีโล่อยู่
เชื่อว่าแพทแม่งชอบเล่นกับอันสัตว์
อุ้ยแพทอันนี้จะไม่ไหว
อันคอให้หมด
ไอ้เหี้ยติดมินเนี่ยน
อันในนี่ว่ะเอออันก็ติดมิเนียนเหมือนกัน เดี๋ยวอันไปวอร์ดตรงนี้กับตรงนี้ได้ไหม
อีโว W ให้แล้วแล้วก็มีเซอร์เพนแล้วเดี๋ยวเล่นได้ละ
ได้ดิ
ชิวๆนะอันว่า มันตายเองนะเมาใครอ่ะ อันเอ็กซอนแล้ว
แย่แล้วอุ้ยซอสสวย
โอ้ยเหมือนจะโดนเลงนะ
อันต้องย้ายแล้ว
ไป
เออไม่เป็นไรสละเรือไป
อันยังอยู่อันยังอยู่
ถูกต้องถูกต้อง เพียงลำพัง
ไม่เป็นไรนะอย่าร้องไห้
ข้างล่าง
อย่าร้องไห้ได้ไหม อุ้ย
โอ้
ถือว่าเราเข้ากันดี
เอาใครมา
เนี่ยเดี๋ยวผมย้ายมาอวอร์ดมาด้านซ้ายเนี่ยเราดันกลางเราไปขวากัน เนี่ยผมอยากวอร์ดนี่ นี่ด้วย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
เนี่ยเดี๋ยวผมอยากวอร์ดตรงนี้
เฮ้ย
ติดเนาะ
อยู่ในติดอยู่ในติด
โอ้
<laughs> เหมือนแกล้งนะอันเนี้ย
เวฟกำลังจะเข้าแล้วด้วย
เฮ้ยของอร่อย
อุ้ยโอ้โหอร่อยจริงไงเอ้ยเต็มหน้าเลยไง เกียร์หน้าอาแล้วเกียร์หน้าอาแล้ว
มันจะลงมากูดิ
เกียร์หน้าแบบอ่านเอ็กซอนแล้วอ่านเอ็กซอนแล้ว
โอเค
ตอนแล้วสู้ได้สู้ได้สู้ได้
ไหวไหวไหว
เกียร์อ่านแม่งเป็นแมวที่ assassin ทุกคนเกลียดไอ้เอ
จริง
้ ย
เพื่อน
สบาย
น่าสนใจหรือเปล่าสิ่งนี้
แบนมาเลย แม่งเบรดอยู่กูทำเป็นไม่เห็น
เฮ้ยช่วย ช่วยด้วย
เอออันอยู่กับเจนนะ
คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้
โอ้โหโอ้โหเยอะโคตรอีกฝั่งแต่อะไรชิวๆฮิวได้
กำลังตามไป
โอ้โหต้องย้ายแล้วอย่างนี้ ได้ได้
อู้ฮ่าอู้ฮ่า อย่าลู่เท่มากครับพี่กาย การกระทำแบบนั้นของพี่
ฮะไอ้เหี้ยกูแค่ WR เอ้ย WE อะนะเท่เลยเหรอ
การกระทำของพี่นั่นเท่มากครับผมชอบ
โอ้ damn bro ใช่ครับใช่ครับ นายแบบท่านหนึ่งชื่อว่าคาซิก
<laughs>
โอ้ยกูหายไปเลยดิ เกียร์หน้าเบิร์ดกรู
เอาไว้กึ่งกึ่งสู้ได้อยู่เนาะ
ไม่เอาโยเนได้ไหม
อืมเอาคนใกล้เลยครับเอาคนใกล้เลย ได้นะไหวนะไหวนะไหวหมดเลยไหวหมดเลย
ได้หมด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 นู่นอยู่ในบ่อ โดนมังกรผลักอีกรอบหนึ่งโชคชะตากัดแกล้งโยนี้
มีโดดปะ
แล้วพี่แพทเหมือนจะอยากโดดตามไปยิงมึงมันนี่
หายตัว
ไอตัว
แมวก็หายตัวเหมือนกันกูดีใจมากที่กูไม่เป็นเป้าโฟกัสในรอบนี้
อ๋อดีใจที่กูตายอ่ะพูดให้สั้นๆลงแก้ม bro
<laughs>
เราได้บนต่อนะ
อะไรอ่ะ กลับเลยกลับเลยเดี๋ยวรอรับ
มาดิวะ
นี่ก็ท้าทุกคนบนโลกนะครับนภาพันธ์ฮะ
มาดิวะ
อืมตรงนี้อ่านว่ามีเชียร์หน้านะ
มาดิวะ มา
มันดักมันดักมันดักแต่กูมา
ดิวะ มา
สวนได้
มา
เขาได้นะเขาได้
สวนได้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 
มาดิวะมาดิวะ
โอ้ยอ่านตอกอ่านตอก
<laughs>
รุนแรงเลย
มาดิวะ
ณภาพันธ์ดันป้อมคุณว่ะ
ใช่นะภาพันธ์ดันป้อม
สัญจรมาดันป้อมว่ะ เหมือนจะเป็นบิน
โอ้
วิ่งทรี แต่เดี๋ยวเล่นตัวอื่นบ้าง
แต่มันไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าแอนิเมชันแม่งเมาดิ
ตัว ก็ skin หลังๆมันสวยกว่าเด็ก
<coughs> ด้วย
ก็คุณแต่คุณไม่รู้
เออ คุณจะได้ยินแค่เสียงของ
หัวใจ ไม่แต่มินิรอหน่อยอะไรอ่ะโหเก่ากูทำไมกูมีแต่อะไรเก่าๆวะเริ่มรู้สึกเป็นสตรีมเมอร์สูงวัยแล้วอ่ะ
โดนแกง ฆ่ามันให้หมดอันจริงๆเราทำเป็น support แรงจัด อะไรอ่ะ
นี่แบบ
ได้นะเนี่ยอันนี้อะไรจริง อยากรู้เหมือนกัน
อ้าว เจ้าพี่แพทติดโลกอันนี้อะไร
อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
ติดโลก what are you doing
รอแล้ว
มาหายครับ
ตายนะตายนะ เอ้ยขับสวยจัดอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอเคพี่ได้เลย
เรามานาหมดวะ
โอ้อันยากวะ
ไซรัสมาแล้วไซรัสมาแล้ว
แม่งใจรัดมาจริง
คุณแช่หน้าป้อมเขาเด็ก
อุ้ยลืมโทษลืมแฟด สวยครับ
ตามไปครับ
มาเลยครับ
เปิดลิฟต์ให้
ถ้ากลับเก่งอะแค่นั้นเลย
โซน่ายังมีอันติอยู่นะรู้สึก
เฮียตายหมดถ้ากราบเก่งไอสัตว์ฟลิกเกอร์
ไม่น่าได้นะพี่
อันติไปแล้วอ่ะอันติไปแล้วอ่ะ
อืมยากว่ะ
เชี่ยบายเจอกัน
เปิดลิฟต์นะ
น่ากลัวจังแต่
โดนแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
เฮ้ยเชี่ยละ
ไม่ละอันหน้าตายแล้วล่ะ
ลาดอยู่ล่าง ครับ
อาจจะแลกได้ป่ะ
เล่นไม่ได้นะ
ไม่ชัวร์โอ้ยากเว้ยอย่างงี้ยากเลย
ใช่
ผมไปนะ
ฮัลโหล
โดนได้ไงวะ
ต้องเอาโซน่าถึงจะได้ รอดรอดรอด
เยอะไง
ขอบคุณครับ มันอยู่บนวะเฮ้ยน้อยสองเท่ๆมันแฟดเข้าป้อมทำไมอ่ะแฟดไปตีป้อมไอ้เหี้ย
โอ้โห โชว์ไปหนึ่งที
จีเนียส
เอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เออ
<laughs> เออ กูก็คิดเหมือนกันเลย
ไอ้นี่เหรอวะ
ข้างบนสองข้างบนสองสาระขึ้น
ไปละ ครับ อาริกาโต
น้อยมาอยู่
เยอะแล้วยาโอ
โอ้โห
ถ้าค่อยได้นะ
ขอร้องกูจะตาย แรงชิบหายไอ้ส้ม
เท่แล้วกับ ถ้าเล่นโยเนะคือหมดไปแล้วตรงนั้นอะ
เดา เอ้ย
โอ้เฮียจมูกแม่งสั่นสะบัดแล้วมั้งน่ะ
เชี่ย
ไม่ให้หลุดด้วยปึ้ง สาระก่อนสาระก่อน
แพทแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยถังแรง โซน่ามารับนะ มันโดนวะ โอ้มีอันติอยู่เหรอวะ
มันตายไปเลยตอนแรก
แต่ว่าอยู่ในไฟด้วย เฮ้ยมันเอาอันติไปเลยเหรอ
จะเอาแหละดูทรง
น่ากลัวน่าจัว
มุมนั้นไม่ดีนะ
หน่อยพัด
ระวัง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 
อ่านว่า
เฮียแล้ว
มุมนั้นไม่ดี
ไม่มีใครอยู่นะ
อันอยู่กับแพทอ่ะ
โอเค
มันสอนยามั่วนะนี่ก็
สนิทสนิทสนิท
มุมดีนะเนี่ย
สวยจัด ตัวหน้าติดวืด
อุ้ยไอ้เหี้ย
โดน
หมด
ตกใจ
ตัด
นะหมดหมดหมด
หมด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  โอ้
เออเสียดาย
มันคิดเยอะเหรอ
เร็ว
<laughs> อยากเล่นด้วยอ่ะ
ตีทิ้งก่อนเลย ไม่งั้นมันก็เอาค้อนตีเราเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs>
<laughs>
มันจงใจก๊อปค้อนเลยอะ